ถ้าผู้ชายบอกว่าผมไม่คู่ควรกับคุณหรอก คุณมันดอกฟ้าผมมันหมาวัด ก็จงรู้ไว้มันไม่ได้อยากลงทุนอะไรกับเรา แต่ถ้าคุณว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจ่ายเอง เดี๋ยวฉันเปย์เอง เดี๋ยวฉันดูแล เธอเองเนี่ยมันได้มันได้ลาภปากนะ มันได้ของฟรี หรือใช่บางทีก็มีเมียแล้ว หรือบางทีก็เป็นคนเจ้าชู้ไปเรื่อยๆ นะคะ ดังนั้นเนี่ย อย่าไปเชื่อหรืออย่าไปคล้อยตามคำพูดนี้ ถ้าเขารักคุณต่อให้เขาไม่มีต่อให้เขาบอกว่าเขาไม่คู่ควร เขาก็จะพยายามทำตัวให้คู่ควรกับเขา เพื่อที่คุณจะได้ภูมิใจในตัวเขา <coughs> เพื่อที่คุณจะได้แฮปปี้ที่จะมีเขา เพื่อที่พ่อแม่คุณจะได้ภูมิใจ เขาจะไม่ลดตัวเองและเขาจะพัฒนาตัวเองให้ได้คุณ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณ คุณไปหาคนอื่นเถอะ เขาไม่ได้ต้องการคุณจริงๆ ดังนั้นเนี่ย หน้าที่เราคือมีมาตรฐานให้สูง ผู้ชายที่ไม่คู่ควรก็ปัดทิ้งไป เขาโชว์ให้เราเห็นก็จะได้รู้ว่าโอเคไม่คู่ควร เราต้องมากลับมามองตัวเองนะ คุณฟัง LADYMAY นะ ผู้ชายมีหลากหลายประเภทมาก สิ่งสำคัญที่เราจะต้องโฟกัสก็คือ กลับมาถามตัวเอง ว่าเราต้องการผู้ชายแบบไหน ไม่ใช่ผู้ชายที่เขามาจีบเราตอนนี้ ไม่ใช่ผู้ชายที่เราเพิ่งเจอ อย่าเอาพวกนี้เป็นมาตรฐานในการวัดผู้ชาย เราจงเลือกผู้ชายที่เราอยากได้จริงๆ ถ้าคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราไม่ตรงตามที่เราต้องการปัดทิ้งอย่าเสียเวลา อย่าอย่าเป็นคนแบบนี้นะ เมย์จะเล่าให้ฟัง เมย์จะเมย์จะพูดให้ฟัง ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นตามมาตรฐานที่คุณต้องการ แต่คุณรู้สึกหลงรักเขา คุณอยากได้เขา คุณจะเอาเขา คุณก็ต้องอะไร ต้องลดมาตรฐานตัวเอง เพื่อที่จะคู่หรือแมทชิ่งกับเขา ทำไมผู้หญิงต้องเซตมาตรฐานตัวเอง รับเฉพาะผู้ชายที่เขาเลิศที่เป็น dream dream man ผู้ชายในฝันที่คุณต้องการ ถ้ามันต่ำกว่ามาตรฐานตัดทิ้งได้เลย อย่าไปยุ่งอย่าไปเสียเวลา เพราะเมื่อไหร่ที่คุณลดมาตรฐานตัวเอง คุณจะเป็นคนวิ่งไล่ตามผู้ชาย เพราะคุณอยากได้เขา